สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกคนเด้อมื้อนี้ของดีของเด็ดที่ท่านรอคอยมาแล้วเด้อที่ เอฟ ซี รอคอย คือ ปู่ขุนนี่ลับเมืองนอกอิสราเอลมาแล้วพี่น้อง ที่ เอฟ ซี ทุกคนรอคอยมาถึงมือปู่ขุนเรียบร้อยแล้วเด้อ เอฟ ซี ทุกกูทุกคนเห็นแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ได้หลายเด้อผู้ใดเข้ามาใหม่กะกดกระดิ่งติดตามไว้จังสิได้บ่ผิดพลาดเนาะอิสราเอลมาแล้วเที่ยวที่แล้วก็แตกสิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะคือเลขปู่ขุนแตกทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละทั้งสิบเก้าทั้งสี่เกตนั่นแหละมื้อนี้ออกแล้วออกอากาศแล้วพี่น้องเอ้ยปู่ขุนเอาออกอากาศแล้วให้เขามาส้มมาติดตามผู้ใดเคยติดตามกสิฮู้เนาะว่าอิสราเอลคือสิบเก้าสูตรอิสราเอลบานี้กะมื้อนี้คือเอามายืนยันแหละพี่น้องปล่อยเขาปล่อยมามาเทแรกสิบเก้ากลมอยู่เขาได้ให้มาหาหลายกลมที่พี่น้องได้สิบเก้าเขาสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อเขาสิบเก้าตัวอื่นกับว่าเขาดอกลูดวิ่งกับพิษวิ่งบ่เข่าแต่ว่าจับคู่แตกเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะจุดเด่นก็คือจังเห็นกลมอยู่นี่ล่ะชุดนี้ก็มาสิบสองคือกันเด้อพี่น้องเด้อมาสิบสองตัวคือกันมาสิบสองคือเก่าสำหรับเลขจับคู่เขานั่นบัดสุดท้ายเขาสิตัดมาตัวใดก็ยังมาท่านหูจักเนาะว่าสิตัดตัวใดก็บ่หูจักบัดคงสุดท้ายหรือสิบ่ตัดมาให้ เอฟ ซี เอาตามนี้หันตัดมาก็จังเบิ่งกันอีกเทื่อนึงบางเทื่อมันก็ว่าเอาเข่าบางเทื่อก็เอาออกไปมันว่าตัดผิดตัดคลิปคลิปแรกมีสิบสองตัดเอาออกไปซะตัวตัวออกเอาออกไปซะว่าเอาเข้ามาจังสีหน้า เอฟ ซี เข้าใจเด้อลางเทียกะให้เบิ่งขันมีสองคลิปก็เบิ่งสองคลิปนั่นละมีคลิปเดียวก็คือเบิ่งคลิปเดียวนี่เริ่มแรกคือแรกเริ่มเดิมที่มาที่แรกกลุ่มนี้สิบสองตัวสิบสองคู่สี่หางสี่หางสามตัวสี่หางจับคู่มีสิบสองคู่นะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็มีก็เที่ยวนี้เที่ยวที่วันที่สิบเจ็ดเขาให้โค้งสุดท้ายมาอยู่โค้งสุดท้ายเขาก็ให้มา นี่โค้งสุดท้ายเขาตัดลงมาเหลือหกคู่เขาตัดออกไปหกคู่พี่น้องยังเหลือโค้งสุดท้ายหกคู่แต่ว่าก็บ่หลุดเนาะสิบเก้าก็ยังมาคือเก่าก็ถือว่าแตกเนาะแตกตรงๆนี่บนตรงๆพี่น้องหนึ่งเก้ามานี่ก็ก่อนสิเบิ่งก่อนอื่นก็ได้เนาะว่าคันบอกไปทางฝากทางแอดมินผู้ที่เขามาเอาสูตรลับเมืองนอกจากปู่ขุนนั่นเจ้าของสูตรเขาว่าจังสีเด้อเขาว่าบ่ต้องให้ซ่องใหญ่ๆเพิ่นดอกของปู่ก็มีซ่องคือกันให้มาเบิ่งตรงๆนำปู่โลดว่าซั่นเขาว่าเขาสั่งมาของอิสราเอลหรือของเกาหลีกะยาบ่ให้ปู่ให้ได้บาดนี้ยายจีนั่นให้ปู่เด้อให้มาเอาของปู่ก็ได้ของปู่ก็มีของปู่ก็แตกคือกันแต่ของเขาเขาสั่งวันเขาอยากให้พ่อใหญ่เขาได้ได้ยอดได้ยอดแซ่เขาว่าสองใหญ่ๆมาเอาไปเมดก่อนเขาว่าไปสองใหญ่ไปแล้วของปู่ก็บ่เห็นเลยก็ได้หน่อยๆคนว่าซั่นเขาว่าจั่งซี้ละเขาเว้ามาเด้เขาสั่งมาก็เลยสิบ่ได้แจกจ่ายเด้บัดนี้ของรับเมืองนอกบ่ได้แจกจ่ายแอดมินเด้อแต่ว่า เอฟ ซี เห็นกันหมดทุกคนใครเข้ามาเบิ่งเห็นเลยเพราะว่าเป็นสายตรงสายอ้อมบ่ได้แล้วเขาสั่งมาเด็ดขาดแล้วบ่ให้บ่ให้จ่ายบ่ให้แจกจ่ายถ้าเห็นปู่คุณออกแจกจ่ายไปนี่เขาก็สิบ่ให้อีกเลยเขาสิบ่ส่งให้อีกเลยเด้อพี่น้องเด้อแอดมินให้เข้าใจให้ยุติตัวนี้หันของปู่คุณนั่นเอาได้อยู่ให้อยู่สูตรของปู่คุณสูตรของเขาเขาคอห่วงห้ามเขาก็เบิ่งคือกันเขาเรียกตนพ่อใหญ่เขาพ่อลุงเขาว่าเป็นซ่องหน่อยๆซ่องใหญ่มาเอาไปกับเขาเขาเจ้าก็ไปเบิ่งซ่องใหญ่เมื่อว่าซั่นหันเขาเจ้าอยากเบิ่งให้เขาเจ้ามาเบิ่งซ่องปู่เองเลยเลยว่าซั่นตรงๆเลยสายตรงเลยว่าซั่นบอกผ่านทางอากาศไปเด้อแอดมินทั้งหลายผู้ใดเข้ามาเอาของเมื่อเลขลับเมืองนอกของที่ปู่ขุนเอาให้ไปบัดนี้สิบ่หยุดให้เด้อสิได้หยุดให้แล้วสิบ่ได้ให้ต่อให้ลูกหลานเขาสั่งมางสั่นก็ว่าอีกรอเบิ่งอีกจักจักปีหนึ่งเฮ็ดเท่าใดก่อนเบิ่งไปสิโดนๆก่อนหาเที่ยเขาอนุญาตก็สิได้ให้คือเก่านั่นล่ะแต่ของปู่ขุนได้คือเก่า ของเมืองนอกหลานชายหลานสาวเขาสั่งห้ามแล้วก็เลยสิทำตามเขาดิเขาเปิดเบิ่งเคยเห็นให้ผู้นั้นผู้นี้ไปเคยเลย ยินเสียงสัมภาษณ์เสียงคุยกับผู้ แอดมินเขาก็สิยุติเลยเขาก็สิบ่ส่งมาเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจเด้อเอฟ ไอแอดมินเด้อแต่ เอฟ ซี ได้เบิ่งหมดทุกคน สายตรง เข้ามาเลยได้เห็น บ่ว่าอิสราเอลหรือ ของเกาหลีหลานชายหลานสาวได้เห็นตลอด เอามื้อนี้ก็บ่ไปหลายเอาสำนี้แล้วเนาะเอาเบิ่ง เด็กอิสราเอลมาแล้วมาถึงมือแล้ว ออกสู่สายตาพี่น้องประชาชนเลยเด้อ ให้พี่น้องเห็นทุกคู่ทุกคนได้เห็นได้เบิ่ง รอบแรกกะ มีสิบสองคู่คือเก่าละพี่น้องเอ้ย เขาให้มาเทละสิบสองตัว เขาบ่ให้มาหน่อยดิเขาให้มาสิบสองคู่คือเก่า พุนละรอบหลังละลามาเขาก็สิตัดให้อีกทีหนึ่งเนาะเอาเป็นตัวได้ก็เขามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอา อิสราเอลเลขลับเมืองนอก จัดมาจัดมา จัดมาแล้วปู่ขุนก็ต่อ ต่อให้แต่ว่ามันตรงกันกับเลขปู่ขุนก็หลายคู่อยู่พี่น้องเอ้ย สำหรับศูนย์นี่ตรงกันเป๊ะเลย ศูนย์ จับคู่ แปดศูนย์ แปดสาม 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 ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสาม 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 เขาให้มาสิบสองคู่เด้อพี่น้องเด้อ หลายแน่จักหน่อยแต่ของเขาแต่แม่น ตรงๆเลย หกสาม หกสามหกห้า หกห้า หกห้า หกห้าเก้าห้า เก้าห้า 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 หกศูนย์ หกศูนย์ หกศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์ เขียนสีไกลๆกันแน่มันหลายตัวเลยสิลายตา สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสอง ห้าสอง แปดห้า แปดห้า สิบสองโตพี่น้องสิบสองคู่ หลายอยู่แต่ของเขามามาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อเขามา ตรงๆเลยเด้เที่ยวก้อนเขาก็ได้ เที่ยววัน ที่สิ้นปีเขาก็ได้ ห้าแปดตรงๆพี่น้อง เที่ยว วันที่สิบเจ็ดเขาก็ได้หนึ่งเก้า ที่สามสิบเขาได้ห้าแปดได้ห้าแปด ของเขามามาตรฐานอยู่เด้ มานี่สามสี่สามตัวก็ให้มาสี่หางเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งเบิ่งสามตัวก็มี สามตัวก็มี หก ศูนย์ สี่ หกศูนย์สี่ ห้าหกศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้าหกศูนย์ แปด แปด แปดห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ศูนย์ แปดสาม ศูนย์ แปดสามสาม สามตัวให้มาสี่หางคือกัน กลมเด่นเขาสามตัวเขาเด่น ศูนย์แปดสามพี่น้อง เด่นของเขา วันนี้ก็ล่อง อันนี้ก็ล่อง อันนี้ก็ล่อง วันนี้ก็ สองตัวก็กลมเด่นเดี๋ยวเรียกวิ่งยังเขียนเนาะเขาสิวิ่งให้อยู่ กลมเด่นแปดห้า แปดห้า ห้าสาม สามแปด สังเกตดีๆเด้อของเขา ที่ปล่อยมาเขาบ่เขาบ่ค่อยออกตัวเน้นมัน บางเที่ยวก็ออกตัวเน้นบางเที่ยวก็ออกตัวธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ของเขามาตรฐานเขาแม่นอยู่ดิ คันเลข คันวิ่งปู่ขุนสิวิ่งให้ ผู้ขุนสิวิ่งให้ ตัวแม่น ตัวเน้น อยู่ ก็วิ่งมี วิ่งเด้อนี่เด้อ วิ่ง หางเดียว จัดเลยพี่น้อง เอาไปล่างเลยนะเลขวิ่ง ศูนย์หางเดียว ศูนย์มีอยู่ตัวเดียว วิ่ง ศูนย์ตัวเดียว วิ่ง ตัวล่อง กลมยังอีกตัวหนึ่ง ห้าศูนย์ กลม คมหาศูนย์ ติดศูนย์เป็นตัวเด่นคือกันเด้อแต่ว่าหังเป็นตัวรองมาเด่น ติดศูนย์เป็นตัวเด่น จัดได้หมดทุกตัวศูนย์นี่จัดหนักโลดติดศูนย์ เอากลมให้อีกกลมหนึ่ง ให้สี่กลม มันนี่ก็ล่องได้หมดนี่เขาล่องได้หมด ของเขา แตกตลอดเด้อพี่น้องแตกสองงวดซ้อนแล้วเด้อ ห้าแปดกับ ห้าแปดกับ สาม ห้าแปดกับสิบเก้า เที่ยวก้อนห้าแปด แตก เที่ยวนี่ สิบเก้าเที่ยวสิบเจ็ดเที่ยวสามสิบห้าแปดเนาะ แตกลาง สิบ เจ็ดนั่นแตก บนหนึ่งเก้า นี่ผู้เอามาฝากเด้อคือ เบอร์โทร ผู้ใดเข้ามาแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้เด้อ กดติดตามให้หลายๆคือว่า ของอิสราเอล ของลับเมืองนอกนี่ผู้คุณเอามาได้ เอามาได้แต่เขาก็สงวนลิขสิทธิ์แล้ว เขาบ่ให้ให้ ของแอดมินช่องอื่นแล้ว ให้ตะปูขุน ศูนย์หกสามศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ด ห้า ห้าแปด ปูขุน ปูขุน นี่ละพี่น้องเอ้ยมาแล้วอิสราเอล ของเด็ดๆของแม่นๆมาแล้ว สองงวดซ้อน มาประกอบกับของปู่ขุน ของปู่ขุนมีหมด ฉันติดศูนย์อยู่ในหัน สำหรับของปู่ขุน มีศูนย์ ล้านมาอยู่สี่คู่มากองกันอยู่สี่คู่ ปู่ขุนเลยเสริมเข้าไปสองคู่ ของหลานธรรมดากลมให้มาสามคู่เด้อพี่น้องเด้อ เขาให้มาแปดสามห้า ห้าสามแปดห้า ปู่ขุนเสริมเข้าไป ของปู่ขุนมันมาตรงกันปู่ขุนเลยเสริมเข้าไป ห้าศูนย์กับสี่ศูนย์ นี่ละของอิสราเอลพี่น้องมือเอาเด้อแคปหน้าจอแคปหน้าจอไผเขามาติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์มาหลายๆเด้อ ปู่ขุนได้แนวทางแม่นๆมาจากต่างประเทศ กะต่อไปผู้ใดติดตามกะสิได้เห็นแต่ของของปู่ขุนทันเดอร์ของช่องแอดมินบ่เห็นหลานบ่ให้ให้บ่บ่ให้จำหน่ายให้แอดมิน ปู่ขุน หลานว่าปู่ขุนช่องน้อยๆให้เพิ่นเข้ามาเบิ่ง ให้ฮู้จักช่องสักกันว่าซั่นเข้ามาเบิ่งช่องสิบหกพารวย channel เด้อพี่น้องเด้อ กับตาขุนพารวยสองช่อง อิสราเอลมาแน่นอน กับเกาหลี สายตรงสายตรง เอาเมื่อนี้กับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกสิบหกก็มี ส่งมาแล้ว จัดคู่ให้แปดศูนย์ แปดสาม ห้าศูนย์ห้าสาม หกสามหกห้า เก้าห้า หกศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าแปด สามตัวก็มี หก สี่หกศูนย์สี่ ห้าหกศูนย์ แปดห้าหนึ่ง ศูนย์แปดสามกลมเด่นเขาให้ศูนย์แปดสาม เลขวิ่งตัวเดียวศูนย์เขาบ่วิ่งมาปูขุนวิ่งเป่าเลย เพราะว่ามันอยู่หัวใจของปูขุนคือศูนย์ วิ่งให้ตัวเดียวศูนย์ กะ กลมเด่น หลานให้กลม แปดสามห้าสาม แปดห้าสามกลม ปูขุนให้เพิ่มไปอีก สองกลม สองเด่นสองเน้น ห้าศูนย์สี่ศูนย์นะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ติดตามกับกดไลค์กดแชร์ให้หลายๆ สำหรับของต่างประเทศ ของหลานสาวกับของหลานชายหลานสาวยังบ่มาเด้อขันมากก็สิเห็น ก็ให้แอดมินผู้ใดมา เอาสุดนี้ก็ให้เข้าใจเด้อ เจ้าของสูตรเขาบ่ให้แล้วล่ะ เขาว่าให้มาเอาแต่ของปู ให้ เอฟ ซี เบิ่งของปูตรงๆเลยว่าสั้นขันอยากเห็น คืออยู่ช่องของปูเลยสิบหกพารวย channel กับตาคุณพารวยเด้อ เอฟ ซี เด้อให้บอกกันต่อๆไปเลขลับเมืองนอก เบิ่งได้สองช่องของปูขุน คือสิบหกพารวย channel กับตาคุณพารวย สำหรับมื้อนี้ก็มีสำนีเลยมาฝากตะโคงสุดท้ายมากก็เสียมาฝากอีกเด้อ ของ เกาหลีมากก็เสียมาฝากมาส่งให้อีกเด้อให้เห็นอีก พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ให้พี่น้องทุกคู่ทุกคนโชคดี ลำลำรวยๆเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์ ด้วยเงินด้วยทอง ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็อย่ามี ต่อทุกทุกคนในครอบครัวของ เอฟ ซี สวัสดี